ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
นิมนต์สว่างเลยค่ะ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดีดัง จัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ค่ะ พระอาทิตย์ก็จวนจะลับแสงไปแล้วนะคะ แต่ แสงสว่างแห่งพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นอยู่ในกายในวาจาและในใจของเราทั้งสิ้นค่ะ หากเราศึกษาดีก็ย่อมน้อมนำมาสู่การปฏิบัติได้โดยง่ายโดยสะดวกโดยพลันนะคะ ได้ทุกเมื่อได้ทุกอิริยาบถ ได้ทุกกาลเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปในที่เดิน ในที่ยืน ในที่นั่ง ในที่นอนนะคะ และเป็นไปในอิริยาบถย่อย ด้วยสัมปชัญญะสี่ คือสาตกะสัมปชัญญะ สัปปายะสัมปชัญญะ โคจรสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะค่ะ ค่ะ นี้ อิริยาบถ ที่เป็นอิริยาบถย่อยได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือจิตตชาวายโยธาทำกิจนั่นเองนะคะ ด้วยการถวายความนอบน้อมนะคะ ด้วยองค์ทั้งหลาย ซึ่งเราจะเห็นในที่ทุกสถานในพุทธภูมินะคะ ได้เยอะมากค่ะ และมีทุกชาติทุกภาษานี้ค่ะ ทั้งของประเทศเราและทั้งของ เขมรนะคะ ค่ะ นี้คือสถูปเก่า ค่ะ นี้นะคะ และการขุดค้นต่างๆก็ได้พบ ในส่วนแห่งซากปรักหักพังมากมาย เป็นอย่างไรบ้างคะ เห็นแล้วควรจะสำนึกระลึกกระตุ้นเตือนตนเองให้เข้าถึงการบูรณะจิต และก็ธรรมะที่มีในกายกรรมวจีกรรม ทั้งหลายรวมถึงที่สุดคือมโนกรรมอันประณีตนั้น เพื่อกระทำกิจในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ รูปธรรมภายนอกยังเป็นเช่นนี้ แล้วรูปธรรมภายใน นามธรรมที่อยู่ภายในนั้นเล่าจะเป็นอย่างไรคะ ย่อมเป็นไปเพื่อถึงที่สุดกัน แต่การถึงที่สุดโดยการแทงตลอดในอริยสัจสี่นั้น ไม่มาสู่ความเป็นเช่นนี้อีก ไม่